ฮัลโหล สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูน้ำในรายวิชาศิลปะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรูปร่างรูปทรงนะคะ รูปร่างนะคะนักเรียน รูปร่างหมายถึงเส้นรอบนอกทางกายภาพของวัตถุนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ คน สัตว์ และพืช มีลักษณะเป็นสองมิติ มีความกว้าง ความยาว รูปร่างแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้นะคะ ประเภทที่1นะคะ รูปร่างเรขาคณิตนะคะ หมายถึงรูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้นมีโครงสร้างแน่นอน เช่น รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลมเป็นต้นนะคะ และประเภทที่2คือรูปร่างอิสระนะคะ หมายถึงรูปร่างที่เกิดขึ้นตามความต้องการของผู้สร้างสรรค์นะคะ ให้ความรู้สึกเป็นเสรี อิสระไม่มีโครงสร้างที่แน่นอนของตัวเองนะคะ เป็นไปตามอิทธิพลของสิ่งแวดล้อม เช่น รูปร่างของหยดน้ำก้อนเมฆ และควันเป็นต้นนะคะนักเรียน รูปร่างเรขาคณิตนะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นลักษณะที่มีความแบน มีแค่ความกว้างและความยาว มี2มิตินะคะ เช่น สี่เหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม เป็นต้นค่ะ และส่วนของรูปร่างอิสระนะคะ หมายถึงรูปร่างที่เกิดขึ้นเองตามความต้องการของผู้สร้างนะคะ แล้วแต่ความต้องการของคนวาดเลยนะคะ อย่างเช่นก้อนเมฆ หรือสิ่งต่างๆที่ไม่ใช่รูปร่างสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลมนะคะนักเรียน เรามาต่อกันที่รูปทรงนะคะ หมายถึงโครงสร้างทั้งหมดของวัตถุนะคะ ที่ปรากฏแก่สายตา ในลักษณะที่เป็น3มิตินะคะ คือมีทั้งส่วนกว้าง ส่วนยาว และส่วนหนาหรือส่วนลึกนะคะ คือจะให้ความรู้สึกเป็นแท่ง เป็นเนื้อภายใน มีปริมาตร และมีน้ำหนักนะคะ มีแสงเงา ดูสมจริงมากขึ้นนะคะ นี่เรียกว่ารูปทรงนะคะนักเรียน ตัวอย่างภาพผลงานที่เกิดจากรูปร่างนะคะ โดยการนำมาวาดต่อต่อกัน จะเห็นรูปร่างที่มีลักษณะเป็นวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ลักษณะที่เป็นแบนๆนะคะนำมาวาดต่อกันจนเกิดเป็นรูปภาพ อย่างตัวอย่างเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนพร้อมที่จะทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปกันแล้วหรือยัง คุณครูมีแบบฝึกหัดอะไรไปดูกันเถอะ แบบฝึกหัดก็คือ ให้นักเรียนจำแนกรูปร่างเรขาคณิต รูปร่างอิสระ และรูปทรง พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงาม เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ด้วยนะคะ โดยคุณครูจะแนบแบบฝึกหัดไปท้ายคลิปนะคะนักเรียน แล้วพบเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ